วันนี้เราจะมารีวิว รองเท้าเซฟตี้สุดหล่อ Obelix ตัวโปรดของผมเอง มากับสีน้ำเงินสวยสดใส แข็งแรง หัวอลูมิเนียม น้ำหนักเบา ใส่สบาย อยากรู้ไหมมันแข็งแรงแค่ไหน ไปดู ทดสอบความแข็งแรงของหัว ไปดู โอ๊ยล้อเล่นไม่เจ็บสักนิด อ๋อไม่ใช่ มาทดสอบกันว่าพื้นกันทะลุจริงหรือเปล่า ไม่ทะลุ ของจริง แล้วนี่คือ Obelix สุดหล่อตัวโปรดของผม